สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ 11 นะครับ ที่ <coughs> จะมาพูดถึงการ รีวิวตั้งแต่เข็มที่ 7 ครั้งที่แล้วนะครับ ส่วนคลิปก่อนหน้านี้คลิปที่ 10 นะครับ ที่ ถามคำถามเกี่ยวกับการแปลงเพศเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีคำตอบอะไรมา หรือว่าอะไรยังไงเลยนะครับ ยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ ซึ่งส่วนนั้นนะผมไม่สามารถตอบได้เลยสักอย่างหนึ่งเพราะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ คลิปนี้ก็อัปเดตของเข็มที่ 7 นะครับ ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ สักอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างเช่น ครั้งนี้ค่อนข้างจะเหงื่อออกเยอะนะครับ แล้วก็กลิ่นตัวเริ่มออกมาค่อนข้างแรงนะครับ ส่วนเสียงเนี่ยก็อยู่ในระดับนี้ มา ค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว กับการร้องเพลงก็จะ มีปัญหาบ้าง เพราะว่าผมเพิ่งหายหวัดนะครับ เพิ่งหายหวัด เป็นการที่เป็นหวัดมาราธอนมากนะครับ แล้วก็ ลงเสียงด้วยนะครับ <coughs> ก็หลักๆก็ยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนมากนะครับ หนวดก็แข็งๆหมดแล้วล่ะครับ ช่วงนี้ก็หนวดขนค่อนข้างดก แล้วก็ เริ่มแข็งตัวนะครับ พอดีผมโกนขนหน้าไปนะครับ เพราะว่าต้องเอาสิวอุดตันที่มันอยู่ในหน้าเนี่ยออกมาให้หมด เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นสิวอักเสบในอนาคตนะครับ เพราะผม จะไม่ให้หน้าเป็นสิวสักเท่าไหร่นะครับ ผมมาพูดเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ ที่ผมเจอมาตั้งแต่ ผมทำกลุ่มมากลุ่มหนึ่ง แล้วก็ เพื่อแชร์สิ่งที่น้องๆอยากจะรู้ น้องๆอยากจะแบบว่ารู้มากกว่าผม หรือว่าใครทุกคนที่แบบผ่านเป็นที่เป็นทรานส์มาแล้วก็รู้มากกว่า หรือว่าอะไรกว่าก็มาแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ อยู่กันอย่างเพื่อน ไม่มีเป็นองค์กรหรือว่าอะไรสักทั้งนั้นนะครับ เราคุยกันอย่างพี่น้องมาก คุยกันแบบบ้าๆบอๆหยาบคายอะไรเงี้ย แต่ว่า ทุกเรื่องก็ค่อนข้างเป็นความรู้ทั้งหมด แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่มาแชร์กัน เมื่อวานนี้ล่าสุดนะครับ ก็ผมเจออยู่ใน LINE นะครับ ที่เอาไปด่าผมหน้า Facebook นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ยาฮอร์โมนที่เขาขาย หรือว่ายาต่างๆที่เขาขายว่าปลูกหนวดขึ้นนู่นนี่นั่น ผมไม่ได้แบ็คลิสต์ใครนะครับ แต่ผมลองมาหมดแล้ว ไม่ใช่ไม่เคยกิน ไม่ใช่ไม่เคยลอง ผมลองผมพูดได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม ผมกินผมใจสั่น ผมกินอยากให้หนวดขึ้น มันไม่ขึ้นนะครับ กรรมพันธุ์ผมก็ไม่มี แต่ถ้าผมมีรากขนรากผมที่แบบ กรรมพันธุ์เขามีอยู่แล้วอะมันก็กระตุ้น แต่อย่าลืมนะครับว่าคุณน่ะมีร่างกายเป็นผู้หญิง ฮอร์โมนพวกนั้นที่คุณกินไป หรือว่ายาปรุงหนวดพวกนั้นที่กินไปเนี่ย มันจะมีผลกับเฉพาะผู้ชายนะครับ ที่เห็น แล้วก็ต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ที่แพทย์สั่งมาด้วยซ้ำ เพราะมันเป็นยาที่อันตรายนะครับ มันเป็นน้ำมันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่กินเข้าไปแล้วอาจจะไปเร่งความดัน ก็ได้นะครับ คือยาฮอร์โมนเนี่ยมันจะต้องจำหน่ายจากเภสัชกรที่แบบ เขาสั่งมาเท่านั้นนะครับ ยาที่ขายกันทั่วไปตอนนี้ก็โดนจับไปแล้วนะครับกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งที่มา on air ขายในตาม Facebook นะครับ ก็ ถ้าไม่เชื่ออะไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมหวังดีนะครับแล้วผมก็มีข้อมูลค่อนข้างเยอะ จากตัวคุณหมอเองผมให้คุณหมอดูด้วยซ้ำว่ายาพวกเนี้ย เป็นยังไง แล้วก็ทำอะไรกับร่างกายเราบ้าง ขนาดผมอยู่กับหมอ ขนาดน้องๆผมอยู่กับหมอหรือว่าการ ใช้ฮอร์โมนในการฉีดเข้าร่างกายเนี่ย ยังพลาดกันได้เลยนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับไม่รักตัวเองก็ไม่เป็นไรนะครับคิดถึงคนข้างหลังด้วยนะครับแล้วก็พวกที่สักแต่ว่าขายนะครับก็อย่ามาทำบาปกันเลยนะครับแล้วก็ มองบ้างว่าถ้าเป็นครอบครัวตัวเองแล้วเกิดอะไรขึ้นมาตัวเองจะรับผิดชอบไหวไหม นะครับเอาแค่นี้ อ่ะวันนี้ผมก็หลักๆเลยที่ผมจะพูดนะครับเป็นเรื่องประเด็นที่ ผ่าตัดหน้าอกนะครับเพราะว่าสิ้นเดือนนี้ผมผ่าตัดหน้าอกละก็กลับโรงพยาบาลตำรวจนะครับคือตอนนี้ผมยังไม่บอกข้อมูลที่ เกี่ยวกับการผ่าตัดของผมนะเพราะว่าเดี๋ยวพอผมผ่าตัดเนี่ยผมจะรีวิวให้ดูนะครับแต่อันนี้ผมจะมา บอกเกี่ยวกับการเตรียมตัวแล้วก็ผ่าตัดหน้าอกเนี่ยมีอะไรบ้าง มีแบบรูปแบบไหนบ้างนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอช็อตโน้ตนิดนึงนะครับเพราะเขียนโน้ตไว้นะครับ ก็ การผ่าตัดหน้าอกเนี่ยก็จะมีอยู่3แบบด้วยกันนะครับที่เป็น หลักๆเลยของการผ่าตัดนะครับ สำหรับคนที่ เต้านมเนี่ยขนาดเล็กนะครับก็จะ เป็นแบบ ประมาณ คัพ A แบบว่าลูกเกดแปะฐานนมเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะแบบลักษณะเป็นตัวยูอยู่ใต้ ปานนมนะครับ อยู่ใต้ปานนมเดี๋ยวผมขยายรูปให้ดูอีกทีนะครับ อยู่ใต้ปานนมแล้วก็ พวกนี้จะผ่าตัดง่ายมากนะครับ อยู่ใต้ปานนมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับปั๊บ เห็นไหม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ใต้ปานนมแล้วคราวนี้ กับการสัมผัสหรือการความรู้สึกเนี่ยหลังจากการผ่าตัดเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ เกือบ 100% เพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ดูดอะไรมากมายนะครับพวกนี้ก็จะเป็นเคสที่เล็ก นมเล็กนมที่แบบว่าที่ชอบเอาไปบอกว่าไปขายเจลลายนมอะไรพวกเนี้ยเป็นไปไม่ได้พวกนั้นนมเล็กมาอยู่แล้วนะครับยังไงก็ตรงนั้นมันเป็นถุงไขมันนะครับ 2ผ่ารูปตัวโอ ผ่ารูปตัวโอเนี่ยก็เหมาะสำหรับผมครับ B ดูตัวดูทรงดูรอบอกนะครับประมาณนี้ครับ B ซึ่งมีลักษณะที่มีถุงน้ำอยู่มีถุงไขมันเนี่ยมีถุงอยู่แต่ว่าไม่ได้ยานลงมามากก็คือปรับแต่งได้ลักษณะการผ่าตัวโอเนี่ยก็จะผ่าแบบ ปานนมเนี่ย ตรงนมเนี่ยเอาออกมาทั้งหมดเลย แล้วก็ ดูดไขมันออกมาแต่งเนื้อเข้าไปแล้วก็ไปแปะที่เดิมเช่นอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ครับ ก็ประมาณนี้ซึ่งผมก็จะผ่าอันนี้นะครับ ส่วนอันที่3นะครับก็คือ ผ่าแบบ ย้ายหัวนมนะครับสำหรับผู้ที่นมใหญ่มาก ส่วนที่เป็นแบบ ปาดยาวๆนะครับคือปาดยาวๆมันจะมี2กรณีคือ อาจจะแบบยานมากจริงๆยานแบบว่า ไม่สามารถดึงหนังขึ้นมาได้แล้วนะครับก็จะตัดทั้งนมเลยครับแล้วก็เอาหัวนมมาต่อกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรูป ต้องเป็นรูปภาพอย่างนี้ครับได้ไม่สยองเท่าไหร่ ครับ เนี่ยครับ ลักษณะนี้นะครับ โอเค คราวนี้ผมจะมาบอกวิธีการที่จะดู ทำยังไงให้แผลหายเร็วหลังผมมีประสบการณ์จากเพื่อนๆผมหรือว่ารุ่นน้องผมหรือว่าพี่ๆผมที่ผ่าตัดนมแล้ว มีปัญหากับการที่แบบ แผลยังไม่หายเลยผ่ามาตั้งหลายเดือนแล้ว 1เพราะคุณไม่ควบคุมอาหารนะครับตรงนั้นมันเป็นถุงไขมันนะครับอย่าลืมนะครับตรงเนี้ยนมอ่ะที่เราใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเวลาเราผอมทำไมนมเราเหี่ยวนมเราเล็กลงเพราะตรงนั้นมันเป็นไขมัน ผมแนะนำก่อนเลยนะครับว่าคนที่จะไปผ่าตัดนมเนี่ย firm ร่างกายก่อนเลย นะครับ firm หุ่นให้ได้มากที่สุด firm เล่นหน้าอกให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วมันจะกระชับถุงมันจะห้อยเล็กลงมากเพราะตอนนี้ผมก็ทำแล้วแนวตรงเนี้ยผมป้านออกไปเลยนะครับแล้วจะมันเหลือถุงนิดเดียวแบบใส่สเตย์ก็ร่วงแล้วครับก็คือแบบว่า พยายามทำตรงนั้นดีกว่านะครับก่อนจะไปผ่าอย่างเงี้ยถ้ามีระยะเวลาเนี่ยควรจะ firm ร่างกายอย่ารีบไปผ่าแบบถ้าตัวเองยิ่งอ้วนเนี่ยรีบไปผ่านะครับ รักษาแผลก็ช้าแล้วแผลก็อาจจะไม่สวยก็ได้เพราะไขมันน่ะมันก็ไปเกาะตรงแผลอยู่ดีมันไม่ใช่กล้ามเนื้อที่มันจะมาสมานให้แบบ ให้มันแบบแผลเป็นหายเร็วๆอย่างเงี้ยครับ <coughs> เรื่องการกินนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคจากน้องกันที่เขาผ่ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็บอกมาว่าการกินเนี่ยเขาแนะนำกันมาว่า ก่อนผ่าตัดเนี่ยกินหมูเยอะๆกินหมูเยอะๆแบบจะช่วยทั้งแบบ เนื้อกล้ามเนื้อหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็หลังผ่าตัดเนี่ยก็กินหมูเป็นหลักนะครับ ก็งดไปเลยนะครับ ไก่ไข่ของแสลงทั้งหลายเนี่ยก็แผลผ่าตัดนะครับ ก็อย่าไปกินตรงนั้นนะครับ มันไม่ถูกกันนะของหมักดองเนี่ยอย่าไปกินเลยนะครับ มันจะทำให้แบบว่า บวมออกมาปลาทะเลเงี้ยอย่าไปกินหน่อไม้ต้มตำนี่ชอบนี่ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่เกิน2เดือนแผลหายถ้าทำอย่างนี้ได้ เดี๋ยวผมจะ list ไว้ในใต้วิดีโอนะครับ ว่าอะไรห้ามอะไรไม่ห้ามบ้างนะครับ แล้วก็ก่อนผ่าตัดเนี่ยนะครับ ก็ งดวิตามิน ที่บำรุงเลือด คนที่ take ฮอร์โมนส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือดข้น เขาจะกินวิตามินบำรุงเลือดนะครับ เพราะว่าจะให้เลือดมันโอเคเวลาเช็คเลือดมาเลือดจะไม่ข้น แล้วก็ทำให้ระบบร่างกายไหลเวียนดีประมาณนี้ครับ แต่ก่อนผ่าตัดเนี่ยอย่ากิน เพราะว่ามัน ดมยาสลบแล้วเดี๋ยวอาจจะมีอาการ แทรกซ้อนออกมาหรือเรียกน็อกหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่รู้ว่าระบบของการไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันไปกระตุ้นให้มันใจสั่นเร็วๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ระวังตรงนี้เอาไว้นะครับ ยังไงผมก็ แนะนำตรงนี้นะครับ ก็ลองไปทำกันดู แล้วก็สิ่งที่ ดีๆ ผมพูดในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็พูดในประสบการณ์ที่ผมเป็น แล้วก็ทุกคน ไม่อยากให้ คนที่อยากจะเป็นทรานส์ใหม่ๆ หรือว่าอยากจะมาเรียนรู้เรื่องนี้ใหม่ๆ เข้าใจอะไรผิดๆนะครับ อย่างน้อยๆทุกคนต้องพบแพทย์เพื่อเช็คเลือดไม่อย่าไปเทคเอง อย่าไป อ่านแล้วมโนว่า เราคิดว่ามันทำได้จริงอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่มีฮอร์โมนผู้ชายนะครับ ยังไงก็ ไม่ขึ้นนะครับ กินยังไงก็ไม่ขึ้น ตายครับ ตายก่อนจะเป็นผู้ชายอีกอย่างเงี้ย อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อย่าลืมไป firm หุ่นร่างกายแบบให้มันโอเคก่อน ปรึกษาหมอก่อนว่ายังไงอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุยกับหมอคนไหนก็ส่งรูปไปไม่ต้องอาย คือเราไม่ต้องอาย เราต้องเอาออกไปอยู่แล้วนะครับ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะเอาออกไปอยู่ ก็ ปรึกษาหมอแล้วก็ ทำร่างกายให้แข็งแรงมากที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากเรื่องการดูแลตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่า เป็นทรานบอกแล้วว่าดูแลตัวเองมากกว่าเดิมหลายเท่านะครับ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามา ดูกันว่าผมผ่าแล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ผมจะ เลี้ยวให้ดูเลยว่า เป็นยังไงบ้าง อาการยังไง ลักษณะยังไง ไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่กัก ยังไงก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้คนอื่นเนี่ยได้เข้าใจในตรงนี้ ผมก็ขอบคุณด้วยเหมือนกันที่ เข้ามาหาผมเยอะมาก โดยที่ผมก็ไม่ได้ข้อมูลเยอะ เพราะว่าผมก็รู้มาจากเพื่อน แล้วก็มารวมกัน แล้วก็ผมเนี่ย เป็นสื่อกลางมาบอกนะครับ โอเคแล้วไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปที่12นะครับ ขอบคุณครับ